นี่แก้วยาว ตุ้ง นี่ รอทำปฏิกิริยาวันนี้น้ำเย็นเลยนะครับ นอนน้อยเอาตัวช่วยหน่อย สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับกับผม วันนี้วันพุธที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หลายท่านก็คงจะปฏิบัติหน้าที่เริ่มกันแล้วนะ แล้วก็หลายท่านก็คงจะอยู่ระหว่างการเดินทาง โอ้โห การเดินทางก็ต้องสาหัสแหละเข้าใจ เพราะว่าคนจะกลับพร้อมๆกันไงนะกลับพร้อมกันแล้วก็เลยถนนมันก็เลยไม่พอ ต้องเข้าใจคนไทยรวย <laughs> คนไทยรวยไปด้วยกันนะโอ้โหรถติดมากเลยนะ ทั้งปากช่อง ทั้งเส้นพระรามสองจากทางใต้ โอ้โห ก็เอาใจช่วย เอาใจช่วย หลายท่านก็คงอยากจะอ่ะหยุดต่อหน่อย อย่างผม ผมหยุดต่ออีกวันหนึ่งให้พักร่างกายให้มันสดชื่น เมื่อคืนนี้ดูบอลดึก <laughs> นะไล่เชียร์ตั้งแต่บอลไทยเลยนะครับ แล้วก็มาถึงบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นี่แหละ ที่บอกไง <laughs> อะไรอะไรมันเกิดขึ้นได้ ทีมที่เป็นรองในนัดแรก ดูแล้วเสียเปรียบในนัดแรก กลับเข้ารอบเฉยเลย <laughs> นะครับ ก็ เมื่อวานนี้ครับก็กราบขอบพระคุณครับพี่น้องที่ เข้ามาชมนะ แล้วก็เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นเป็นคลิปพีชีพเลยนะ แล้วผมไม่ลบด้วย <laughs> แล้วคนบอกว่าพี่ไปว่าไอ้งุ้นลบเหอะไม่ลบครับ ลบทำไม เป็นการพิสูจน์หัวใจเลยกันว่าใครรับได้ใครรับไม่ได้ ก็มีคนรับไม่ได้ออกไปสองคน <laughs> บายบาย ขอให้โชคดี จริงๆเขาอาจจะมีทางเลือกที่ดีกว่านะครับ ก็ แต่แต่มีเข้ามาใหม่อีกเก้าคนเมื่อวานนี้อ่าอาจจะเป็นน้อยๆจำนวนน้อยๆนะ แต่ผมถือว่าช่องของผมเอาประมาณนี้แหละ ตอนนี้ เจ็ดพัน กว่า นะครับ ก็แสดงว่ามีคนที่เข้าใจในสิ่งที่เราพูด เข้าใจในสิ่งที่เราสื่อมากกว่า มากกว่าคนที่ไม่เข้าใจ เพราะนั้นก็เราก็เคารพการตัดสินใจของทุกท่าน เพราะผมก็บอกว่าแล้วถ้าเผื่อคิดว่าไม่ใช่ไม่ชอบก็ อัญเชิญนิมนต์ <laughs> จะได้ไม่สบายใจดูแล้วถ้าเกิดความไม่สบายใจก็ไม่ต้องดูนะครับเอาอย่างนั้นผมเอาอย่างนี้จริงๆ <laughs> นะ ก็แหมเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์นะครับขายของก่อนนะหนึ่งหลอดนะครับ ยี่สิบเม็ดหกร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยนะครับ นี่เมื่อวานก็เพิ่งส่งไป ให้พี่ท่านหนึ่งเหมือนกันนะเมื่อวานมาหยุดก็ส่งนะครับนี่ได้ที่ละขออนุญาตจัดเลยแล้วกันครับ ไวมาก อือ โคตรชื่นใจ น้องๆที่ได้ไป เมื่อคืนบอก โอ้โหพี่ อดนอนนะแต่พอมาได้จัด สักชุดหนึ่งรู้สึกชื่นใจขึ้นมาเลยนะก็ขอบพระคุณแล้วก็ ยินดีด้วยนะครับที่ท่านเปิดใจต้อนรับแล้วก็ผมก็ต้องกราบขอบคุณพี่น้องที่ช่วยสนับสนุน นะถือว่าเป็นการสนับสนุนสปอนเซอร์เป็นการสนับสนุนสินค้าโดยตรงอ่ะไม่ต้องไม่ใช่ผู้สปอนเซอร์นะเป็นสินค้าโดยตรงของTeeHuayเลยที่จัดจำหน่ายอยู่ครับนะก็กราบขอบคุณมาเมื่อวานนี้ ขอวกเรื่องทีมไทยก่อนนะก่อนที่ไปเข้าไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ค่อยมาถึงของเรานะครับของเราเมื่อวานนี้ได้บินไปถึงมิวนิกแล้วแล้วก็ลงสนาม ในอารีนาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันมาเอาบรรยากาศมาฝากกันนะครับเมื่อวานนี้บอลไทยเราครับบอลอายุยูยี่สิบสามขวบนะครับไปเตะชิงแชมป์เอเชียเพื่อที่จะหาสามทีมสามทีมหรือสี่ทีมนะไปโอลิมปิก ก็ เราก็อยู่ในสภาพที่เป็นรองแหละเก็บตัวก็ไม่กี่วันนะโค้ชหลาก็เอาไปอย่างนั้นแต่ว่าเราได้นักเตะคนหนึ่งที่อยู่เป็นยุวชนของสโมสรลิวนะ ชื่ออะไรวะเดี๋ยวนะขออนุญาตเปิด เมื่อวานนี้ใส่หมายเลขสิบเอ็ดแล้วแม่งเล่นโคตรดีเลย <laughs> อ่าชื่อเพราะด้วยชื่อเอราวันกานิเย่นะกานิเย่นี่มันชื่อของผลิตภัณฑ์อะไรบางอย่างนะเป็นลูกครึ่งครับนะเป็นลูกครึ่งแล้วก็เมื่อวานนี้เข้ามาลง ลงสนามให้กับทีมชาติไทยอ่ะเป็นครั้งแรกแล้วมาแบบไม่มีล่ามด้วยนะ โอ้โหก็มีหลายคนบอกว่าไม่มีล่ามแล้วจะเอามาสื่อสารยังไง ภาษาฟุตบอลน่ะผมว่ามองตาก็รู้ใจเทคนิคคำพูดหรือว่าท่าทาง ผมว่า คนเป็นนักฟุตบอลน่ะ ได้ดีนะแล้วเมื่อวานเราเจอศึกหนักเปิดหัวโอ้โหสายเราแม่งก็หนักมีทั้งซาอุดิอาระเบียนะที่ขาประจำไปบอลเลยพวกเนี้ยนะมีอิรักนะครับอิรักแม่งก็รบกันตลอดแต่ว่าแม่งบอลก็แข็งแกร่งแล้วก็ทาจิกิสถานนะครับเอาสองทีมเข้ารอบต่อไปนะในรอบแบ่งกลุ่มเมื่อวานเราเปิดแมตช์แรกเจอกับอิรักของหนักเลย แต่พระเจ้าช่วยกล้วยทอดโอ้โหเราแม่งถล่มอิรัก สองศูนย์ นะถึงแม้ว่าช่วงท้ายช่วงกลางๆของครึ่งหลังอิรักจะถูกไล่ออกนะครับแล้วก็ เราก็ชนะไป สองศูนย์ ลูกยิงแล้วก็ลูกมาได้ลูกอ่าโมงในช่วงของครึ่งหลังนะครับโอ้โหถือว่าเปิดหัวดีเลยนะชนะทีมแกร่งนะครับสองประตูต่อศูนย์ ต้องชมชื่นชมนะครับแล้วก็ ดูการเคลื่อนไหวของนักเตะแม้ว่าพละพลังช่วงหลัง จะเห็นได้ชัดนะว่าพละพลังเรี่ยวแรงมันหมดมันเริ่มหมดนะแต่ทุกคนกัดฟันสู้ นะครับกัดฟันสู้ สู้ให้สมกับที่มีธงติดหน้าอกนะนี่แหละโหอยากเห็นอย่างนี้แหละครับ วิ่งสู้ฟัดช่วยกันช่วยซ้อนกองหลังเมื่อวานนี้แม่งก็โอ้โหโคตรโคตรดีอะ ไม่มีการมาร้องเอาจุดโต๊ะไม่โวยวงโวยวายโดนไม่ถนคือมีสมาธิเล่นกับเกมอย่างเดียวถือว่าเมื่อวานนี้เราก็ทำผลการได้ดีนะครับก็ชนะไปสองประตูต่อศูนย์ครับถือว่าเป็นการเปิดแมตช์แรกที่เปิดหัวได้ดีมากๆและเดี๋ยววันศุกร์นี้เราก็เจอกับ <laughs> ซาอุ นะเจอกับซาอุแล้วก็ค่อยไปปิดท้ายกับทาจิกิสถานก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบแล้วนะก็เป็นกำลังใจช่วยนักเตะไอ้หนูทีมชาติไทยชุดนี้กันด้วยแล้วกันนะครับ ยู ยี่สิบสาม นะเมื่อวานนี้แม่แต่ต้องชมทั้งทีมนะครับ ต้องขอชมทั้งทีมแล้วก็มีมีความสมัครสมานแล้วก็อาจจะเสียบอลง่ายนิดนึงแต่ว่าอยู่ในก้นช่วงการปรับจูนนะเล่นเอาอิรักแม่งหัวแล้วเมื่อวานนี้นะห่างภาคด้วยโคตรมันเลยนะห่างก็นะห่างนะห่างไงแกก็อินกับทีมชาติไทยด้วยนะบอลสโมสรแกก็พากดีแต่พอทีมชาติไทยโอ้แกก็พากแบบอินน่ะ เนาะแม่อยากให้เวลาทีมชาติไทยชุดใหญ่ให้แกพากจังเลยอ่ะ <laughs> อยากให้แกพากจังเลยจะดูที่ว่าแกจะแบบ inner ขนาดไหนเนาะมีโอกาสก็ต้องให้แกหน่อยแล้วกันนะครับก็ขอบคุณนะเมื่อวานนี้ช่องทรูที่ เป็น เจ้าภาพในการถ่ายทอดสดทุกแมตช์ที่เราได้ลงเลยโอ้โหก็สุดยอดจริงๆนะครับอ่ะมาถึงเมื่อคืนนี้แหละ เมื่อคืนนี้ครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับนัดที่สอง สถานการณ์ จากนัดแรกเอาคู่แรกก่อนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยออกไปแพ้แอตเลติโกมาดริดแอตมาดริดแล้วกันนะทีมของเซียโก้มิลมานี่นะทีมหมีเนี่ยซึ่ง <laughs> ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเอาแบบตามตรงนะครับดอร์ทมุนด์เป็นรองนะครับเมื่อวานนี้เป็นรองแล้วก็ มาเล่นในบ้านด้วยสกอร์ตามหลังสองประตูต่อหนึ่งนะแต่เมื่อวานนี้ดอร์ทมุนด์เมื่อวานสวมหัวใจสิงจริง <laughs> ทีมเบียร์ทีมเบียร์นะเหลือเชื่อครับ ถูกยิงนำอ่ายิงนำแล้วก็ถูกตีเสมอนะจนสกอร์มาโอ้โหแบบสูสีพลิกไปพลิกมาจนในที่สุดมันได้เร่งเครื่องนะครับชนะแซงไปสี่ประตูต่อสอง เข้ารอบเฉยเลยรวมสกอร์รวมสองนัดห้าประตูต่อสี่โอ้โหเยอรมัน เคลียร์แอตมาดริดแอตมาดริดนี่หมายมันปั้นมือมาผมไม่ค่อยชอบไอ้เอาตัวกิสมันอีก อะไรมันมันแอคอาร์ตมันแอคอาร์ตเกิน <laughs> นะก็กลายเป็นเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ทั้งๆที่ เยอรมันแข่งนะแล้วก็เยอรมันเมื่อวานนี้พอหลังจากที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชนะแอตมาดริดเข้าสู่รอบรองก็ทำให้ค่าสัมประสิทธิ์ของเยอรมัน ยิ่งไปดีกับเพื่อนเลยยิ่งดีกับเพื่อนเลยทิ้งห่างทีมจากอังกฤษไปนะ ที่จะโควต้าแชมเปี้ยนลีกห้าทีมนะนะครับก็เลยทำให้ดอร์ทมุนด์ทำแต้มให้กับค่าสัมประสิทธิ์ของทีมจากเยอรมันด้วยทำให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับโอ้เมื่อวานสมิเซอร์สมิเซอร์ใช่ไหมทำไมสมิเซอร์ตอนมาเล่นกับแมนยูไม่ดีแล้วพอไปกลับไปอยู่ พอกลับไปอยู่ดอร์ทมุนด์โอ้โหแม่งโคตรดีทั้งยิงทั้งจ่าย หลายแมตช์นะในบุนเดสลีกาด้วยนะรู้สึกซาบิเซอร์แม่งถือว่าโอเคเลยนะครับ อีกคู่หนึ่งโอ้โหคู่นี้ที่แบบ ที่แบบว่าต้องใช้คำว่าพลิกล็อกระเนระนาดวินาศสันตโล <laughs> บาซ่าเจ้าบรรทุ่มบาร์เซโลนาเมื่อวานถึงแม้ว่าจะไม่ได้เล่นได้ดูแคมป์นะครับแต่ว่าก็พกความได้เปรียบหลังจากที่บุกไปชนะเปเชปารีสแซงต์แชร์แมง เมื่อวานนี้เป็นการดวลกันของกุนซือของทีมกุนซือสัญชาติสเปน นะชาบี้อลองโซครับเมื่อวานอ่ะไม่ชาบี้อลองโซชาบี้เฮอร์นันเดสมาติดชาบี้อลองโซอันนั้นก็คว้าแชมป์บุนเดสลีกาให้ลิเวอร์คูเซ่นในรอบร้อยกว่าปีเรียบร้อยแล้ว ชาบี้เฮอร์นันเดสครับเมื่อวานนี้ก็หมายมั่นปั้นมือหลังจากที่บุกไปชนะ ลูกทีมของอ่า รุยเอนริเก้นะครับโอ้ของปารีสแซงต์แชร์แมงโอ้โหลิ้นดีจริงๆวันนี้รัวๆเลยนะรุยเอนริเก้นะครับโค้ชของปารีสแซงต์แชร์แมงนะ บาร์ซ่าบุกไปชนะก่อน สามสอง กลับมาเล่นที่สเปนก็กล่าวว่า <laughs> เข้าทางเออกล่าวว่าเข้าทางนะครับแล้วเปิดเกมมาพี่แกนำก่อนด้วย นำก่อน นำแล้วก็ทำให้สกอร์รวมตอนนั้นนำอยู่ สี่สอง กะว่าสบายๆเชงเชงชิวๆ <laughs> แต่ความผิดพลาด ของแนวรับของกองหลังของบาร์ซ่าผมจำไม่ได้ว่าใครถูกไล่ออก จำชื่อไม่ได้ขออภัยถูกไล่ออกพอถูกไล่ออกเท่านั้นแหละครับ โอ้โหใครจะไม่นึกว่า ปารีสแซงต์แชร์แมงใช้ความได้เปรียบนั้น คุมเกมทุกอย่างหมดเลย คุมเกมทุกอย่างหมดเลย ไล่ยิงสี่ลูกรวด <laughs> ไล่ยิงสี่ลูกรวดเมื่อคืนนี้นะ แซงพลิกแซงนำเลยครับ จากประตูประตูที่เป็นรองอยู่นะแล้วก็ถูกยิงนำไปด้วยในเกมนะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงครับพลิกกลับมายิงสี่ลูกรวดชนะด้วยสกอร์เมื่อวานนี้ชนะไปในเกมสี่ประตูต่อหนึ่ง เมื่อรวมผลสองนัดครับปารีสแซงต์แชร์แมง เข้ารอบ หกประตูต่อสี่ไปเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในรอบรอง หักปากกาเซียน ทีมจากสเปนเมื่อวานตกรอบ ตกรอบหมดเลย เหลือทีมเดียวคือเรอัลมาดริดคืนนี้ไม่ใช่ครับ สิ่งที่ไม่คาดคิดสิ่งที่ความเป็นรองอะนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเล่นใน บ้านเนี่ยด้วยสกอร์เป็นรองของแอตมาดริดนะใครๆก็บอกเดี๋ยวแอตมาดริดจะกินเพราะว่าบอลจะเข้าทางแอตมาดริดเพราะแอตมาดริดบอลเหนียวแน่นนึกออกว่าบอลเหนียวแน่นสไตล์เหนียวแน่นแล้วก็สวนคมๆกลายเป็นว่าดอร์ทมุนด์ไม่ยอมอ่ะโอ้ชนะไปได้ที่หนักกว่าคือปารีสแซงต์แชร์แมง โอ้เมื่อวานประธานเป้งก็สุดยอดเลย นะจุดโทษด้วยหนึ่งแล้วก็ยิงไปอีกหนึ่งใช่ไหม ใครจะเป็นนึกอ่ะ ว่าจะบุกไปถล่มอย่างเงี้ยโอเคถึงแม้ว่า ตัวผู้เล่นของ บาร์ซ่าเองจะ เสียเปรียบนะแต่ว่าสกอร์รวมตอนนั้นน่ะมันนำอยู่อะ แต่ด้วยความไม่ยอมไง ด้วยความไม่ยอมของนักเตะไงนี่แหละครับผมถึงบอกว่า ฟุตบอลแม่งมีสองนัด ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกาฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมันมีสามสิบแปดนัดมีอีกหกนัดที่เหลืออะไรอะไรแม่งเกิดขึ้นได้ เกิดขึ้นแล้วเมื่อคืนนี้นะครับและโอเควันนี้อ่าวันนี้ครับเป็นศึกใหญ่เลยตีสอง ผมถึงวันนี้ขออนุญาตหยุดอีกวันขอจะนอนให้เต็มที่เพื่อที่จะคืนนี้จะกลับมาดูบอลนะวันนี้ขอพักให้เต็มที่ เมื่อวานนี้ครับก่อนที่อ่า Arsenal เราจะเดินทางไปเยอรมันนะครับเมื่อวานนี้ มีการฟิตซ้อม นะมีความลงสนาม มีภาพของการ ลงซ้อมที่โชบาเป็นครั้งสุดท้าย ก็พยายามส่อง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  ผลปรากฏว่านักเตะเราครบทีมเลยนะครับ ซ้อมกันแบบครบทีมเลยทีเดียว นี่คือภาพการซ้อมของเมื่อวานก่อนนี้ นี่ก่อนที่จะบินนะครับเพราะบินไปมิวนิกแป๊บเดียวเอง นะข้ามช่องแคบอังกฤษแล้วก็บินตรงไปมิวนิกดิ่งแป๊บเดียวนี่คือภาพ เมื่อวานนี้ครบเลยมีภาพเคลื่อนไหวด้วย อ่ามีข่าวตอนแรกก็กัปตันเดนการ์ดเพจใหญ่ลง เราคงชวดการใช้งานของกัปตันเอเดนการ์ดแน่นอนมีอาการบาดเจ็บให้กัปตันปลอเลย <laughs> ลงซ้อมแบบ ซ้อมแบบมีความสุขอะ อากับกิริยาของนักเตะครับเขาลืมไปหมดแล้ว เขาลืมไปหมดแล้วเมื่อวันก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นนี่คือสมาธิเกมต่อเกมครับ next by next พูดง่ายคือพี่ต้าบอก next match next match ยังไงก็ next match เพราะเรามองกลับไปมันแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วไง next match อย่างเดียววันนั้นพี่ต้าก็ให้สัมภาษณ์ พี่ข้าวดีแคลไลท์ให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะขึ้นเครื่องอ่าก่อนที่จะขึ้นเครื่องนะครับพี่ข้าว พี่ข้าวบอกว่า มันเป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นนะ นะการพ่ายแพ้ต่อแอสตันวิลล่าเนี่ยมันยากที่จะรับได้จริงกับโอกาสที่เรามีในครึ่งแรก <laughs> รวมถึงตัวเขาด้วยเขาบอกเขาก็มีโอกาสนะ นะนะเพราะฉะนั้น เราครองเกมได้เยอะกว่าก็จริงแต่สิ่งที่เราทำไม่ได้คือการปิดจ็อบนะครับแต่เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าแอสตันวิลล่ามีนักเตะที่มีความเก่งอย่างเหลือเชื่อมีเทคนิคที่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ โอเลวัตกินก็คือศูนย์หน้าที่คู่ขับเขาเขาเป็นทีมชาติด้วยกันไงเขาจะรู้ไงว่าโอเลวัตกินมันอันตรายยังไงแต่ตอนนี้เราไม่มองถึงเกมนี้แล้ว เรากำลังมุ่งหน้าและมีสมาธิกับเกมกับมิวนิกในคืนวันพุธนี้พี่ข้าวดีกันไลนะพี่ข้าวดีกันไลนะครับอ่าเขาบอกเลยบอกว่า ผลการแข่งขันท่านเดียวอย่าเพิ่งมาตัดสิน อะไร กับทีมของเขา ทั้งในแมตช์ที่เสมอบาเยิร์นแล้วก็แมตช์ที่เพิ่งแพ้แอสตันวิลล่าไปเขาบอก แพ้ ผลการแข่งขันนัดเดียวอ่ะอย่าเพิ่งมาตัดสินใจมาอย่าเพิ่งมาตัดสินทีมของเขาว่าทีมของเขาจะไปได้แค่นี้หมดแค่นี้อย่าเพิ่งมาตัดสินใจทีมของเขาอ่าเรายังมีจำนวนนัดอยู่นะครับเรายังมีจำนวนนัดอยู่เราตามจ่าฝูงแค่สองแต้มแหละแต่เรามีจำนวนนัดอยู่ถึงหกแมตช์เนี่ยเพราะฉะนั้น อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับพี่เมกต้าก็บอกเหมือนกันบอกว่า นี่มันคือความท้าทายอีกครั้งหนึ่งสำหรับทีม Arsenal นะครับเพราะนั้นก็ตอนนี้มองไปในมองมองในไปไกลๆนะแล้วก็ เมื่อวานนี้ ขอย้อนกลับไปที่ที่ที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนิดนึงก่อนที่จะเข้าสู่ของแชมเปี้ยนลีกนะ เมื่อวานนี้บทสัมภาษณ์ของคนหนึ่งครับคือลาฟาเอลเบนิเตสคนที่พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ที่อิสตันบูลถ้าใครจำได้ นะครับเป็นโค้ชลิเวอร์พูลที่เก่งมากแล้วก็เคยรู้สึกเคยคุมแอสตันวิลล่าด้วยนะครับถ้าใครจำได้นะลาฟาเอลเบนิเตสน่ะเด็กๆหงแดงคงจำมาได้เก่งมากๆนะครับ ลาฟาเอลเบนิเตสเขาให้สัมภาษณ์ดีมากๆนะเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของความแตกต่างในเรื่องของขุมกำลัง ที่ตอนนี้ทั้งลิเวอร์พูลและ Arsenal เป็นรองแมนเชสเตอร์ซิตี้ ขุมกำลัง จำนวน พอกัน แต่จำนวนกับปริมาณ พอกันแต่คุณภาพ ที่มีอยู่ ลิเวอร์พูลกับ Arsenal เป็นรองแมนเชสเตอร์ซิตี้ ในช่วงนี้นะครับเขาบอกเลยว่าทั้งลิเวอร์พูลและก็ Arsenal นะเมื่อวานเนี้ย ในแมตช์ที่พรีเมียร์ลีกล่าสุดนะต้องใช้การ rotation ถ้าไม่ใช้ rotation ไม่ไหวนักเตะมันไม่ไหว หลายคนก็บอกไงบอกทีมเล่นดีอยู่แล้วไป rotation ทำไมเนี่ยมึงไม่เข้าใจ <laughs> ลองตัวเองมั่งดิวิ่งมั่งติดต่อกันหลายๆแมตช์นะพอถึงแปดจริงๆมันมันวิ่งได้แป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะหมดบางทีขาเขอแข้งนี่มันล้าเลยลองออกกำลังกายดูสัก สามสี่ วันติดๆดูสิครับ คุณจะเจออาการเลย นะเขาถึงต้องมีการ rotation เวลาเวลเนเต้บอกว่าเนี่ยลิเวอร์พูลกับ Arsenal ต่าง rotation แต่ rotation ได้ลำบากมากกว่าแมนซิตี้เพราะผู้เล่นสำรองยังมีความแตกต่างกันเยอะ ขณะที่ซิตี้สามารถหมุนเวียนนักเตะได้เกมละ สี่ห้า คนอย่างสบายสบายชิวๆ เพราะผู้เล่นสำรองมีคุณภาพพอที่จะคว้าชัยชนะได้อย่างที่เราเห็นนะครับในขณะที่ลิเวอร์พูลกับ Arsenal ไม่สามารถทำแบบนั้นได้หรอก แต่ มีคำพูดแต่ด้วย แต่ผมคิดว่าการลุ้นแชมป์ มันยังไม่จบหรอกนะ การลุ้นแชมป์มันยังไม่จบหรอกนะ แต้มมันยังห่างกันแค่สองแต้ม นะและเขามองว่าแมนซิตี้ก็มีโอกาสที่จะสะดุดเช่นกัน นะครับ สิ่งที่ราฟาเอลเบเนเตส พูดทิ้งท้ายสำคัญนะครับ เขาบอกเลยบอกว่าแมนซิตี้มีโอกาสสะดุดอีกเช่นกันแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือ ลิเวอร์พูลกับ Arsenal จะดึงสมาธิจะดึงสติจะดึงทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาได้ ดีแค่ไหน พอเวลาใช้รีโมทเนี่ยมันเหมือนมันจะตัดเหมือนจะตัดประมาณยี่สิบนาทีมันจะตัดเออเดี๋ยวไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป ตัดต่อเอานะครับพูดถึงของเรานะเมื่อวานนี้หลังจากที่เห็นภาพการซ้อมแล้วนะมากันเต็มทีมนะครับยูเลียนทิมเบอร์อ่าแล้วก็ตัวของ กราเบียนมากันเยสกาเบียนมาติลิทั้งทีมเลยนะครับเซดดิกซัวเรสพี่หมึกโทมัสปาเตพี่จอร์จินโยพี่ข้าวดิแคนไลท์นะ มากันเต็มทีมเลยนะครับและก็มีภาพในการที่ขึ้นเครื่องบินผมก็พยายามส่อง <laughs> ก็ปรากฏมากันหมดแต่ มองไม่เห็นคนหนึ่ง ไม่แน่ใจว่ายูเลียนทิมเบอร์ขึ้นเครื่องไปด้วยหรือเปล่านอกนั้นขึ้นไปหมดนะครับและล่าสุด ได้เห็นภาพนักเตะหลังจากที่อยู่ที่มิวนิกแล้วและลงสนามไปที่อารีแอนอารีนาเรียบร้อยก็คือภาพนี้ จะชัดไหมเนาะ เนี่ยคือภาพนี้อยู่ที่อารีอารีนาก็พยายามส่อง นะครับ ส่องทุกคนเลย ปรากฏว่าผมมองไม่เห็น ยูเลียนทิมเบอร์ นะครับนอกนั้นครบหมดเลยนะ ครบหมดทั้งทีมเลยเนี่ยไล่ได้เลยเนี่ย อ่า แรมเดลลายานะครับคาวจาขอบไฮพี่ข้าวเดกันไลท์เจซุสเออเดนการ์ดครับมากันเยสขายฮาแวร์ดลิสเนลสันสมิธโลก็ไปนะครับบุกโยซาก้าดีแคนไลท์เอ็ดดี้อิกาเทียอ่าเลโดทอสซานะครับยาคุบคิวอเซดดิกซัวเรส ซาลิบาชินเจนโกพี่จอจินโยนะครับมาติเนลลี่เจ้าของฟาวิโอวิล่าทาเครุโทมิยาสุนะแล้วก็พี่บังโมเมดเอเลนี่ ไปกันครบเลย ไปกันครบเลยนะครับแต่มองไม่เห็นยูเลียนทิมเบอร์นะเพราะฉะนั้นวันนี้ละครับพิต้า จัดเต็มแน่นอน เพราะอะไร มันคือ ทาง นัดที่จะต้องตัดสินว่าเราจะได้ไปต่อไหมในแชมเปี้ยนลีกปีนี้ ถ้าดีพอก็ไปต่อแต่ถ้าเผื่อมันไม่ไหวก็ต้องยอมรับ <laughs> ก็ต้องยอมรับเพราะว่าเดี๋ยวกลับมาวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเราจะต้องไปเยือนวูฟแฮมตัน นะครับต้องไปเยือนวูฟแฮมตันเพราะนั้นก็เดี๋ยวแมตช์นั้นค่อยว่ากันเอาแมตช์นี้ก่อนนะการคาดการณ์แมตช์นี้ครับ การคาดการณ์แบบนี้ เอาของเราก่อนนะ เอาของเราก่อน ผมว่าวันนี้พี่ต้าจัดชุดใหญ่แน่นอนแต่จะมีบางตำแหน่งที่ควรจะเปลี่ยน เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเดี๋ยวว่ากันนะผู้รักษาประตูผมว่ายังคงเป็นดาวิดไลย่านะครับ แผงหลังกราเบียนมากันเยสวิลเลียมซาลิบาพี่เสือเบนไว้เมื่อก่อนพี่เสือเบนไว้ที่ที่ ที่ออกอ่ะถูกเปลี่ยนตัวแล้วเขามีอาการนะครับมีอาการบาดเจ็บซึ่งผมก็เคยเล่าให้ฟังแล้วนะว่าพี่เสือเบนไว้มีอาการบาดเจ็บมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ถ้าใครจำกันได้นะมีอาการใช้ยาช่วยอะไรหลายๆอย่างเลย แต่วันนี้ยังไงเขาก็ต้องลง ทางซ้ายนี่แหละครับวันก่อนที่เราใช้โอเล็กซานเดอร์ชีชิโก้แล้วก็เกิดข้อผิดพลาด วันนี้ วันนี้ ไม่น่าจะเหมือนกับวันนั้นเพราะวันนั้นที่เราเล่นในอารีนาเอ้ยเล่นในเอมิเรตเราต้องการประตูอย่างไว เราต้องการขึงถูกไหมเราก็เลยใช้โอเล็กซานเดอร์ชีเชนโก้แต่วันนี้ผมว่าปิโก้ไม่น่าได้ลง น่าจะใช้ความแน่นอนของแผงหลังก่อน แต่มีอยู่สองคนที่จะได้ลงแต่ยังเดาไม่ออกจะเป็นใคร ทั้งยาคุบคิวิออและ ทาเครุโทมิยาสุ สองคนนี้ น่าจะได้ลงทางซ้าย แพ็ค ความแน่นอนก่อน นะเพราะว่าวันนี้เราเล่น นอกบ้านเสือใต้เขาเอาแน่ วันนี้คงจะต้องอย่าเพิ่งไปหวังจะต้องมาเกินเป็น back in บทอะไรเลยเอากองกลางเอากองหลังของเราให้แน่นก่อน ควรจะเป็นแบบนี้ หรือเปล่าอ่านะครับ ตัวกองกลางเนี่ย ดูทรงแล้วเผลอๆพี่จอจินโยจะลงมาบัญชาการเกม หรือจะเป็นพี่หมึกโทมัสปาเตนะครับกัปตันเอเรนการหายฟิตซ้อมแล้วหายมาแล้วมีอาการแบบปลอแล้วครับลงเล่นแน่นอนแล้วผมว่าแรงแรงแรงผลักดัน มันจะช่วยให้ เขาต้องฟื้นตัวให้ไวอ่ะด้วยความที่เป็นแมตช์ใหญ่ ขาดกัปตันไม่ได้อ่ะพูดง่ายๆนะครับกัปตันกับพี่ข้าวเดกันไลท์ได้แน่นอนอยู่ที่ว่าวันนี้พี่ต้าจะเลือกใช้พี่จอจินโย หรือจะเป็นพี่หมึกโทมัสปาเต มันเดาใจกัน เดาใจกัน ถ้าให้ผมเดา เมื่อกี้ผมเดาตำแหน่งแบ็กซ้ายนะ เราตำแหน่งแบ็กซ้ายนะว่าน่าจะเป็นมายาคุปหรือจะเป็นโทมิผมเดาว่าน่าจะเป็นโทมิ นะนะผมเดานะน่าจะเป็นโทมิ ตัว holding football midfield ตัวรับครับจอจินโยกับพี่หมึกโทมัสปาเต ผมว่าวันนี้พี่ต้าใช้พี่หมึกโทมัสปาเต ให้รู้นะ เดาอะ แต่ดูทางดูบอลนะ แล้วก็มีพี่ข้าวเดแคนไลท์กับกัปตันมาร์ตินเอเรนการ์ดครับทั้งขวาบูกโยซาก้าแน่ๆนะทางขวาบูกโยซาก้าแน่นอนทางซ้ายกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ครับหลังจากที่เหมือนกับได้พักนะได้ลงมานิดหน่อยๆวันนี้น่าจะได้มากลับมาจำ มามาประจำการเพื่อป่วนทางขวาของเขาแน่นอนก็คือทางซ้ายของเราบูโยซาก้าก็จะต้องป่วนไปทางขวาของเราหรือทางซ้ายของเขาซึ่งวันนี้เขาไม่มีอัลฟองโซเดวิสแล้วก็ไม่มีคิงซี่โรมันด้วย นะวันนี้นะครับแซดกานาบี้ก็ไม่อยู่นะอัลฟองโซเดวิสถูกแบนนะครับหน้าเป้าวันนี้ผม คิดว่าน่าจะเป็นคลายฮาวเวิร์ดก่อน เพราะหลังจากที่กาเบรียลเจซุส ยิงทิ้งยิงขว้าง โอกาสมีแต่ทำไม่ได้มีความรู้สึกว่า คนพักไว้ก่อนนะเอาคลายฮาวเวิร์ดลงไปตันก่อน อ่าลงไปตันกับหลังของบาเยิร์นก่อนไม่ว่าจะเป็นทั้งของอีลิกเตอร์หรือมาร์ตินเดลิสนะครับนะแล้ววันนี้โจโชกิมิชคงน่าจะกลับไปเล่นแบ็คขวาเหมือนเดิมหลังจากที่แมตช์เมื่อวันก่อนเนี่ย ขึ้นมาเล่นนะขึ้นมาเล่นเป็นมิดฟิลด์นะแต่วันนี้เจอกับ ตัวของ ของเราทั้งสองข้างไม่ว่าจะเป็นมามาติลี่กับบูโยสกาวันนี้โจโกจิมิชคงจะต้องไปลงไปเล่นแบ็คขวาก่อนแบ็คซ้ายน่าจะเป็นตัวของลาเฟลเกเรโรนะลาเฟลเกเรโรตัวนี้ก็เป็นแบ็คที่ วันก่อนก็ลงเล่นดีนะครับแล้วก็ยิงประตูได้ด้วยนะสวยๆในแมนในบูเดสลีกาผู้รักษาประตูน่าจะเป็นมาเรโอนอยเออร์ นะเลรอยซาเน่มีข่าวว่าเจ็บเจ็บเจ็บผมว่าวันนี้ได้ลง <laughs> ผมว่าวันนี้ได้ลงโทมัสมุลเลอร์ก็ได้ลงแล้วก็ตัวของจาโมเซล่าคนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอันตรายครับส่วนหน้าตัวเป้าก็น่าจะเป็นแฮร์รี่เคนนะ ของเราวันนี้นะครับ ถ้าให้สรุปก็คือดาวิดไลย่าครับพี่เสือเบนไว้กาเบรียลมากันเยสวิลเลียมซาลิบาทาเครุโทมิยสุครับกองกลางมีพี่หมึกโทมัสปาเตมาตินโอเดนกาดพี่ข้าวเดกันไลบูโกโยซาก้าขวา กาเบรียลมาเตลี่ซ้ายและหน้าเป้าน่าจะเป็นคลายฮาวเวิร์ดอ่านะก็น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวสี่ทุ่มเมื่อ no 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 ตีสอง ตีสอง ตื่นมาให้กำลังใจเชียร์ทีมรักกันครับแมตช์นี้เป็นแมตช์ตัดสิน เป็นแมตช์ที่จะชี้ว่าเราจะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้ในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ทุกคนมีความหวังครับทุกคนมีความฝัน เชื่อผมไหมไอคนที่วันก่อนพูดว่าโอ้เดี๋ยวไปเจอบาเยิร์นไปเล่นในบ้านเละเทะน่ะเชื่อเหอะคืนนี้พวกมันก็ต้องกลับมานั่งดู <laughs> ต้องกลับมาอดนอนดู ถือว่าเออนะผมบอกนะงานบ่นได้แต่อย่าหยาบคายที่พูดเมื่อวานเนี่ยบ่นได้ แต่อย่าหยาบคาย อย่าไปบูลลี่ทีมเป็นไอ้นู่นไอ้นี่เป็นไอ้อวัยวะเพศไอ้สเตอร์เลื้อยคลานอย่าใช้อย่างนั้นเลย วันนี้เรากลับมาเชียร์ทีมรักเราอีกครั้งหนึ่งครับ ถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงกับดอร์ทมุนด์เมื่อวานทำให้เห็นแล้ว ทีมชาติไทยทำให้เห็นแล้ว ว่าอะไรอะไรมันเกิดขึ้นได้ในโลกลูกหนังอิรักป่านนี้คงนอนไก่น้ำผากแล้ว อิรักโอกาสตกรอบมีแล้วเพราะเดี๋ยวเขาเจอซาอุแล้วก็เจอทาจิกิสถาน โอ้เขาเอาสองทีมผมไม่แน่ใจว่าอันดับสามที่ดีที่สุดด้วยไหมผมไม่แน่ใจนะเออนะก็อะไรอะไรมันเกิดขึ้นได้เพราะวันนั้นวันนี้เดี๋ยวตามดูครับแล้วเดี๋ยวเขาจะใส่เสื้อสีนี้ลงสนามด้วยผมไม่มายนะ ไม่มายนะจะเป็นเขียวอ่าเขียวเหนียวซับหรือที่เป็นตัวนี้ อยู่ที่ฝีตีนนะ อยู่ที่ฝีตีนเนี่ยมันสมองของพี่ต้าและฝีตีนกับของนักเตะที่จะลงไป จริงๆวันนี้ลุ้นกันแล้วเดี๋ยวหลังจากจบประมาณตีสี่ถ้าไม่ยืดเยื้อต่อเวลาไม่จุดโทษจนถึงตีห้า ก็เดี๋ยวเจอกันต่อเลยนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมเราด้วยแล้วกันครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับทุกเม้นขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์ที่เข้ามาสนับสนุนช่องครับถือว่าเป็น ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ช่องอยู่ได้นะครับแล้วก็ กำลังใจมันสำคัญแหละผมบอกแล้วผมทำผมทุ่มสุดผมไม่มีมากักผมไม่มีมาที่จะมา รอๆนะผมรู้สึกไงผมรู้สึกอย่างนั้นเลย ผมบอกเลยนะครับแล้วก็ยินดีแล้วก็น้อมรับการกระทำ feedback กลับมาทุกอย่างเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านครับส่งกำลังใจให้กับพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วนะก่อนไปก็ขอกระดก ทีชื่นใจจริงๆ อืม เจอกันคืนนี้สวัสดีครับ